นี่เป็นวันแรกนะครับสำหรับคนกรุงเทพที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนกัน ก็จะเป็นกลุ่มคนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า และไม่มีโรคเสี่ยง
ใช่ค่ะ
ผ่านทั้ง สี่ ช่องทางนะครับ เราทำกราฟิกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกครั้ง สี่ ช่องทางก็คือทางเว็บไซต์ไทยร่วมใจ ดอทคอม ทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผ่านทางร้านสะดวกซื้อ และก็ค่ายมือถือ คุณผู้ชมลงทะเบียนกันหรือยังครับ จะเป็นทั้งชาวกรุงเทพนะฮะ รวมไปถึงคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็สามารถลงทะเบียนได้ ต้องยอมรับว่าที่ฮอตที่สุดของวันนี้คือค่ายมือถือ เพราะอะไร เพราะเปิดก่อนเขาเลย
ค่ะ
เก้าโมงเช้า สี่ ค่ายมือถือครับคุณผู้ชมฮะ เปิดให้ลงทะเบียน เราไปสอบถามทาง เอ ไอ เอส นะฮะ เอ ไอ เอส เนี่ยบอกว่าลูกค้าจาก สี่ ค่ายมือถือ ใช้เวลาลงทะเบียนกันทั้งหมด สอง ชั่วโมงฮะคุณผู้ชม สอง ชั่วโมงเต็ม สี่แสนสามหมื่น ราย จริงๆเนี่ยเรามีภาพการลงทะเบียนของ สี่ ค่ายมือถือมาให้ดูด้วยนะฮะ ไม่ต้องคากราฟิกไว้ก็ได้ สี่ ค่ายมือถือเนี่ยใช้เวลา สอง ชั่วโมง ลงทะเบียนเนี่ย สี่แสนสามหมื่น ราย เปิดตั้งแต่ เก้า โมง จุดที่จะไปฉีดวัคซีนกันก็คือสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ เจ็ด มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ดังนั้น ค่ายมือถือถือว่าวันนี้ฮอตมาก คนไปลงกันแน่นขนาดนะฮะ ทั้ง สี่ ค่ายมือถือเลย อีกจุดหนึ่งก็คือร้านสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อเนี่ย ยกตัวอย่างอย่างทีมงานของเราลงไปนะฮะ คุณชยศมุกดาหาร ไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น สาขา เอ็ม แซ อยู่ที่พหลโยธิน สิบแปด เป็นหนึ่งใน สามพันสามร้อยสิบสี่ สาขาในพื้นที่กรุงเทพที่เปิดให้ลงทะเบียน เขาจะเปิดตั้งแต่เที่ยง คือจะเปิดพร้อมกันกับทางเว็บไซต์ไทยร่วมใจ ดอทคอม ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่เที่ยง เนี่ยฮะคุณผู้ชม บรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียว ถ้าใครไปเนี่ยแชร์ประสบการณ์ผ่านทางไลฟ์ของเราก็ได้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อย่างยกตัวอย่างของเซเว่นสาขานี้และอีกทุกสาขาเนี่ย ใช้วิธีการก็คือเขาจะแยกเคาน์เตอร์ออกมาเลยนะ
ค่ะ
คือแยกออกมาไม่ได้เกี่ยวกับเคาน์เตอร์จ่ายตังค์ แล้วเขาก็เขียนป้ายไว้ชัดเจนเลยนะฮะว่าเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนสำหรับฉีดวัคซีน สิ่งที่ต้องเอาไปก็คือบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือครับสองอย่างที่ต้องเอาไป วิธีการ วิธีการก็จะเหมือนกับทางเว็บไซต์ไทยร่วมใจเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ เพราะสรุปสุดท้ายเนี่ยทางเซเว่นเนี่ยเขาก็ลงทะเบียนไทยร่วมใจให้นั่นแหละใช้วิธีแบบนี้ ขั้นตอนแรกก็คือต้องกรอกรายละเอียดส่วนบุคคลนะครับ พวกชื่อที่อยู่เลขประจำตัวบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ หลังจากนั้นรอ โอ ที พี พอได้ โอ ที พี มาปุ๊บก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนัดหมายในการฉีดวัคซีนวันเวลา ปรากฏว่าวันนี้ ปัญหาหลักๆ คือจริงๆมันก็จะมีเรื่องยิบยิบย่อยๆ อย่างเช่นการรอ โอ ที พี บ้างรอ เอส เอ็ม เอส บ้าง
ค่ะ
แต่อย่างที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หลายสาขาที่เจอปัญหาตรงกันก็คือคนมาลงทะเบียนเนี่ยไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือหรือไม่มีโทรศัพท์มือถือ
อืม
มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ครับ
รู้ว่าร้านสะดวกซื้อเริ่มเปิดให้ลงได้แล้วเลย
อ่าฮะก็เลยรีบมานี่
ครับ
ก็เลยรีบมาแต่ปัญหาคือโทรศัพท์ไม่มี
ครับ
ไม่ได้ใช้นานละ
ทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งน้องๆเขาบอกว่ายังไงบ้างอะครับ
ไม่ได้มีใครบอกหรอกเห็นในเห็นข่าวออกเมื่อคืนนี้
ครับ
ก็รีบมาดู
ของพี่คือเบื้องต้นยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการลง ฉีดวัคซีนที่ไหนเลยถูกไหมครับ
เคยฉีดอยู่ จำไม่ได้ละ
ไม่หมายถึงว่าของโควิดอะวัคซีนวัคซีนโควิดนี้ได้ลงทะเบียนหรือยังครับ
ไม่ได้ลงทะเบียนนะ
ยังไม่ได้ลง
อ่าฮะ
วันนี้ก็เลยมาที่เซเว่นว่าจะมาลงทะเบียนใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ ว่าจะมาลงทะเบียนด้วยแล้วก็ซื้อของด้วย
ครับครับ
ก็เลยเข้ามา
ครับแล้วน้องเขาบอกว่าเอกสารเราต้องใช้อะไรยังไงบ้างอะครับ
เอกสารก็มี ทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนแล้วก็ไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับ
ไม่มีโทรศัพท์นี้
เอาเหรอทำยังไง
นี่คือคุณลุงสมพงษ์
ค่ะ
ไม่มีโทรศัพท์ สรุปสุดท้ายพอไม่มีโทรศัพท์มันลงไม่ได้อะคุณตูน
ค่ะ อืม
เนี่ยก็เลยกลายเป็นปัญหาดังนั้นต้องมีสองอย่างบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือ
มีท่านผู้ชมค่ะ
อืม
คอมเมนต์มาใน Facebook Live ของเรานะคะ ชื่อคุณรัชธรขออภัยถ้าอ่านผิด ท่านนี้มีโทรศัพท์มือถือค่ะ แต่ไม่มี เอส เอ็ม เอส เข้ามาสักที ถามมาว่าต้องรอกี่วันคะ จริงๆมันไม่ได้ถึงขั้นเป็นวันนะ แต่ท่านสงสัยว่า
เออ
ต้องรอกี่วัน
อืมเป็นปัญหายิบย่อย
เนี่ย ค่ะ
รอ โอ ที พี กับรอ เอส เอ็ม เอส
ค่ะ
เนี่ยฮะหลายคนก็จะชี้ปัญหานี้ตรงๆกันแต่